I need to stop lying to myself because it's got me feeling overwhelmed.
คำเตือน คลิปวีดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตาม ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ
อ่ะโอเคนะครับผมนะก็กราบสวีดัสสวัสดีวัยรุ่นทุกคนทุกท่านทุกจังหวัดกันด้วยนะครับผมเนาะเออวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับช่องป่าปอนนะครับทุกคนก็โอเคนะครับวันนี้ผมก็มาอยู่กันในช่องป่าปอน พี จี นะครับเนาะวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Lucky Neko นะครับผมนะอ่ะโอเคไปดูกันเลยนะครับ ก็วันนี้นะครับผมก็พาทุนมา หนึ่งพัน นะครับนะเออเอาเรื่องนะครับวัยรุ่นก่อนอื่นนะครับใครที่รับชมคลิปนี้อยู่เนาะผมขอคนละหนึ่งไลค์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยเด้อ ใครอยากให้ผมไปเล่นเกมอะไรดูนะครับของค่าย พี จี ก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับ วันนี้ผมก็จะมาซื้อฟีเจอร์ให้ดูแล้วกันนะครับอ่ะไปสามร้อยเจ็ดสิบห้าไปก่อนเจิบเจิบนะครับผมเออ <coughs> ไม่พูดเยอะเจียวจ้าวนะครับ อ้าวมันจะมาไหมวะเนี่ย เออนึกว่าจะไม่มาเกินไป ซื้อไม่มานี่โอ้โหน้ำตาไหลนะ <laughs> โอเคมาดูกันนะครับ เกมนี้นะครับถ้ามันจะแตกมันต้องมาตัวคูณไม่เยอะนะทุกคนเออ ถ้าคูณมาเยอะนะครับมีสิทธิ์ไม่แตกสูงมากนะครับนะเออ ก็ต้องดูว่าตัวคูณมันจะมาเยอะขนาดไหนนะเออคือโอเค ประมาณสิบกลางๆแล้วสวยพอดีเออประมาณนี้ประมาณนี้สวยๆประมาณนี้สวยพอดี อ้าว ถ้าเลยยี่สิบไปมันก็ไม่เจ๋วเท่าไหร่นะถ้าเลยสามสิบนี่ยิ่งไม่แตกเลยผมบอกก่อน <laughs> คูณเฉยๆเออคูณซื่อๆนะครับ อืมเกินไป นี่เป็นไง โอ้โหดูเป็นเป็นแมวได้ไงวะเพิ่งรู้เลยเนี่ยมันเสกเป็นแมวได้ด้วยเหรอทุกคน โอ้ยกูจะปวด เอาดีๆนะมันเสกเป็นแมวได้ด้วยเหรอ ผมโอ้โหงงเลยเป็นเสกเป็นแมวโอ้โห อะไรวะ เกินไป นี่เป็นไงเต็มคาราเบลโบ๊ะเข้าไป เฮ้ยซูจิต่อเบอร์เออสวยคิว ถ้าคิวมาช่องสามมันจะสวยกว่านี้เออเด็ดกว่านี้แน่นอนนะครับผม <laughs> หวานเจี๊ยบ อ่ะขออนุญาตก็หยุดไปเลยแล้วกันนะครับสี่ร้อยหนึ่งอืมหวานเจี๊ยบนะครับวัยรุ่นอ่ะไปดูกันต่ออีกหนึ่งรอบ นี่เป็นไงล่ะ โอ้โหไม้อะไรก็แตกเฉยเอาเรื่องอ่ะไม่ต้องทำหลายรอบนะครับรอบเดียวแจกเฉยแตกเฉย <laughs> อ่ะไม้ต่อไปผมจะไปเบ็ดสิบแล้วกันนะครับ โอ้โหดูดู เห็นไหมคูณเยอะมันก็ไม่แจ่มเท่าไหร่นะครับยี่สิบอ่ะลงมากำลังสวยนะ อ่ะโอเค ก็ผมเคยมีรอบหนึ่งนะครับทุกคนนะคูณแค่คูณแค่สี่เองโอ้ยไหลโคตรยาวเลยได้ตัวแพงๆนั้นเลยนะแต่คูณสี่โอ้โหน้ำตาจะไหลอ่ะโอเคไม่เป็นไร แปดร้อยเก้าสิบห้านะครับอ่ะไปเบสิบนะครับทุกคน เจ็ดร้อยห้าสิบนะครับ ก็อย่าลืมนะครับใครอยากให้ผมเล่นเกมอะไรให้ดูนะครับของค่าย พี จี เนาะก็คอมเมนต์กันมาได้เด้อ ก็หยุดไปเลยอุ้ยรอบนี้สวยนะครับได้มาห้า scatter นะครับสิบสองหมุนหวานเจี๊ยบสิวัยรุ่น มาดูกันนะครับว่ามันจะมาให้เราหรือเปล่านะครับผมมาแรกมันก็โอเคอยู่นะ มาแรกก็โอเคอยู่นะโอ้โห เป้าเยอะจัดนะครับ โอ้โหเรียบร้อยคูณยังไม่มีเยอะเลยนะครับเหลือเจ็ดหมุน เออ เหลือเจ็ดหมุนนะครับหกหมุนแล้วนะ เออ เกือบขีดดอกนี้โจโจ้นะครับซูชิมาลูกพ่อ ได้ใบพัดนะครับโอ้โหเป็นไงคูณแปดเมื่อกี้ คูณแปดหรือคูณสิบผมไม่แน่ใจนะเออเมื่อกี้อ่ะ ถือว่าสวยงามนะครับ ไงคูณไม่เยอะแต่มาดีๆนะครับถ้ามันคูณสามสิบสี่สิบเนี่ยมันไม่มาหรอกนะครับเออใบพงใบพัดดีฮิยุกลู โอเคนะครับแปดร้อยหกสิบนะครับอ่ะไปดูกันต่อเลยนะครับอีกห้ารอบนะครับทุกคน หวานเจี๊ยบไปดินี่คือผลลัพธ์ อือหือ น่าจะต่อนะเอาจริงแต่มันไม่ต่อเฉยเลยเออ เอาเรื่องนะครับ เอาเอา อืมเกือบซ้อน คูณยี่สิบสองไปแล้วนะครับน่าจะจ่ายยากนั่นแหละ ว่าแล้ว ถอยว่าแล้ว อืมไหลไปวัยรุ่น โหคูณยี่สิบสอง อือหือว่าแล้ว ว่ามันต้องเป็น step นี้นะครับคูณเยอะไม่จ่ายนะครับผมอ่ะโอเค อ่ะไป bet ยี่สิบไปเลย <laughs> พันห้า จัดไปกดหยุด <coughs> โอเคนะครับก็ได้มาสี่ scatter นะครับสิบหมุนเนาะ คือภาวนาอย่าให้คูณมาเยอะก่อนนะครับ อ่ะโอเคสิบกลางๆอ่ะกำลังสวยเอาจริงๆ โอ้โห สิบสี่ไปแล้วนะครับ เออเห็นนะสิบสี่นะกำลังสวยผมบอกแล้ว เป็นไงเออเต็มกาลาเบลนะครับ สิบกลางๆนะครับผมบอกแล้วกำลังสวยเป็นไงมาเฉยนะครับผมหวานเจี๊ยบไปดิวัยรุ่นก็หยุดไปเลย เจ็ดร้อยห้าสิบหกอ่ะโอเคเหลืออีกห้ารอบนะครับ ถ้าแมวมาไม่เยอะไม่เป็นไรนะครับมาหนึ่งตัว ไม่เป็นไรอย่างนี้ไม่ไม่เท่าไหร่ เพราะมันจะถึงยี่สิบแล้วนะครับ แต่มันก็เป็นโอกาสไปได้ที่จะแตกเพราะว่าถ้ามันจะแตกอะนะเออคูณสามสิบมันก็แตก <laughs> เห็นปะ เออดู เออดูโอ้ก็ไปสวยงามคูณยี่สิบหวานเจี๊ยบ นี่เป็นไงกดหยุดไปเลยเก้าร้อยสี่สิบนะครับ โอเครออะไรเลยครับผมไม่ไปต่อแน่นอนนะครับผมนะเดี๋ยวมันจะดูดเอานะครับ <laughs> เออมันต้องมาอย่างนี้นะครับโอ้ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบหกนะครับนะอ่ะโอเคก็ พันหนึ่งบวกพันหนึ่งก็หนีดีกว่านะครับนะเดี๋ยวมันจะดูดเอาเด้อ ก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับเนาะก็เจอกันใหม่นะครับคลิปวิดีโอหน้านะครับบ๊ายบายครับผมจุกลูบานเจี๊ยบเออ